มีการกล่าวหาว่าตอนนี้มีขบวนการล้ม3ล้ม 1ล้มนายกเศรษฐา
ครับ
2ล้มเลือกสว3ล้มพรรคก้าวไกล
ครับ
ท่านดร.ดิเรกฤทธิ์เป็นหนึ่งในคนเหล่านั้นร่วมขบวนการ3ล้มกับเขาป่ะครับ
มันเป็นข้อกล่าวหาครับผมอยู่ในสองกระบวนการแต่ว่าเป็นการกระบวนการที่มีเจตนาไปล้มตามข้อกล่าวหาหรือไม่นะเดี๋ยวผมขออธิบายนะเพราะว่าอาจจะไม่ใช่ภาพทางการเมืองอย่างนั้นในการทำหน้าที่ สมาชิกวุฒิสภาที่ควรจะเป็น นะครับ ที่เราทำเนี่ยผมทำในสองเรื่องนะในเรื่องของ ร่วมลงชื่อกับ40 สวในการให้ศาลวินิจฉัยความเป็นรัฐมนตรีของท่านนายกนะครับกับเรื่องของการเป็นตัวแทนแนะนำกกต.ให้จัดการเลือกตั้งโดยสุจริตเพื่อไม่ให้เกิด ความเสียหายที่จะส่งผลให้เป็นโมฆะในการ เลือกสวได้นะครับ เรียน พี่น้องประชาชนได้ว่าที่ผมได้ลงชื่อไปแล้วก็ใช้หน้าที่อำนาจตรงนี้เนี่ยมันเป็นอำนาจตรวจสอบนะครับเพราะเราเห็นการกระทำผิด ถ้าไม่มีการกระทำผิดเนี่ยมันไม่ต้องผมก็ใช้สิทธิ์ไม่ได้แล้วตรวจสอบไปก็ผลที่ออกมาก็ไม่ได้เป็นไปอย่างที่เราอยากให้เกิดขึ้นทางการเมืองนะฮะเพราะนั้นแล้วเนี่ย ถ้านายกไม่ได้ทำผิดเนี่ยเราก็ไปล้มท่านไม่ได้ใช่ไหมครับแล้วก็หรือไม่ก็ล้ม การเลือกสวเนี่ยนะถ้ากกต.ปฏิบัติหน้าที่โดยชอบกติกาถูกต้องแล้วก็ปฏิบัติตามกติกาให้เกิดการเลือกที่บริสุทธิ์ยุติธรรมนะให้ได้คนที่มีคุณสมบัติมาเลือกกันเองนะแล้วก็ได้ผลที่มีสวที่เป็นกลางทางการเมืองมีคุณสมบัติประสบการณ์ที่จะมาทำหน้าที่ ฝ่ายนิติบัญญัติร่วมกับสสได้เนี่ยผมก็ไม่มีปัญหาครับแต่ว่า หลักก็คือว่าเราอยู่เฉยไม่ได้เราต้องตรวจสอบนะครับนี่คือหน้าที่ของเราเพราะฉะนั้นกระบวนการสามล้มอย่างไรเนี่ยก็แล้วแต่ท่านจะมอง <laughs> นะครับอีกล้มหนึ่งก็ผมไม่ได้อธิบายเพราะเป็นเรื่องของพรรคการเมืองนะฮะซึ่งก็มีกฎหมายพรรคการเมืองอยู่ว่าการที่รวมคนมีอุดมการณ์เดียวกันนะความมุ่งหมายผลประโยชน์เดียวกันที่รวมกันเป็น สมาคมที่เรียกว่าพรรคการเมืองที่เป็นนิติบุคคลเนี่ยแน่นอนครับเราก็ต้องมีกติกานะเพื่อให้ประชาธิปไตยเป็นไปได้เพื่อไม่ให้มีพรรคการเมืองที่อ้างตัวเป็นพรรคการเมืองแล้วก็ไปหลอกลวงชาวบ้านสมมตินะครับนะ ไป เล่นแชร์สมมติอย่างเงี้ยหรือคือมันต้องมีกรอบของกฎหมายนะฮะ เข้ามาควบคุมกำกับเพื่อให้เป็นไปตามเจตนารมณ์ของการจัดตั้งถูกไหมครับบริษัทยังต้องมีกฎหมายควบคุมถูกไหมครับ มูลนิธิสมาคมก็ต้องมีกฎหมายควบคุมว่าอะไรทำได้ทำไม่ได้พรรคการเมืองก็เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยเมื่อมีการนำเข้าสู่การพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญนะฮะ ซึ่งเป็นองค์กรชี้ว่า พรรคการเมืองเหล่านั้นเนี่ย ทำผิดกฎหมายนะเพราะยิ่งมันเป็นกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญก็โยงไปถึงรัฐธรรมนูญนะแล้วก็เขาให้อำนาจหน้าที่ของท่านในการพิจารณา ได้นะครับโดยให้มีเจ้าหน้าที่เบื้องต้นก็คือนายทะเบียนพรรคการเมืองหรือกกต.ได้ไหมครับท่านเป็นผู้ส่งอย่างนี้เป็นต้นงั้นผมว่าตรงนี้ก็เป็นกระบวนการที่ชอบแล้วที่ประชาชนและผู้เกี่ยวข้องจะต้องรอการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญครับ
ในมุมมองไม่ใช่ขบวนการนะในมุมมองของผู้ที่อยากจะล้ม
ครับ
นายกเศรษฐาอยู่จริงอยู่ก็ล้มก็เพราะว่าเรื่องนี้แหละเราก็ไม่งั้นจะร้องไปทำไม แล้วก็
ครับ
เรื่องการเลือกสว แบบนี้ก็ไม่อยากจะให้เลือก ก็ควรจะล้มไปอย่างนี้ถูกไหมฮะ
ไม่ถูก <laughs> คือ มุมมองทางการเมืองก็มองได้ไงแต่ว่าผมไม่ได้มุ่งไปล้มเขาทั้งสองเรื่องนะเขาจะล้มหรือไม่ล้มอยู่ที่ตัวเขาเองเข้าใจไหมครับผมมุ่งที่จะตรวจสอบนะให้การกระทำเนี่ยเป็นไปโดยสุจริตนะครับมีนายกที่สุจริตนะฮะที่จะเป็นนายกของประชาชนอยากจะให้สวที่ได้มาใหม่เนี่ยเป็นสวที่สุจริตไม่ได้เข้ามา
อ๋อ อืม
โดยการทำผิดกฎหมายไม่ได้เข้ามาเพราะไม่มีคุณสมบัติอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้คือหัวใจของการทำงานครับผม
อย่าง ถ้าศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเรื่องที่ว่าพระราชบัญญัติ ประกอบรัฐธรรมนูญการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภาขัดกับรัฐธรรมนูญหรือเปล่าถ้าศาลรัฐธรรมนูญชี้ว่าขัดอันนี้ก็ล้มกระบวนการเลือกสวที่เลือกกันมาระดับอำเภอจังหวัดอะไรก็ ไม่มีแล้วโดยปริยายแล้วอันนี้ท่านดิเรกฤทธิ์ก็คิดว่าควรจะเป็นอย่างนั้นใช่ไหม หมายถึงว่าถ้าศาลวินิจฉัยว่าขัดเนี่ยอันนี้ก็โดนใจที่ท่านดิเรกฤทธิ์ไม่อยากจะให้เดินต่อไปด้วยรูปแบบนี้อยู่แล้วใช่ไหม
ไม่มีเป้าหมายเลยครับไม่มีเจตนาอะไรเลยนะครับก็อยากให้ศาลท่านชี้แล้วอยากให้ทุกคนทำให้ถูกต้องเท่านั้นเองนะไม่ได้
อ๋อ อืม
มุ่งหมายที่จะไปล้มอะไรทั้งสิ้นนะครับอันนี้ต้องทำความเข้าใจนะเพียงแต่ว่า
อ๋อ
ปรากฏการณ์ที่มีเนี่ยมันสุ่มเสี่ยงต่อความ ผิดบกพร่องของกฎหมายนะหรือว่าผิดบกพร่องของการปฏิบัติตามกฎหมายเราก็ได้แต่ชี้และแต่แนะนำถูกไหมครับถ้าเราอยากให้ล้มเนี่ยเราก็ปล่อยให้การกระทำผิดบรรลุเรียบร้อยนะฮะแล้วก็ให้ศาลตัดสินไปสิครับเห็นไหมครับว่า ผมพยายามให้สัมภาษณ์ผมได้ให้ข้อคิด ชี้ให้เห็นปัญหาตั้งแต่ก่อนการเลือกตั้งตั้งแต่การประกาศใหม่ๆ นะครับ ก็ทักท้วง นะเสนอความเห็นว่ากรณีมีกลุ่มการเมืองนะเชิญชวนประชาชนเสียสละกันทั้งประเทศนะ ยอมเสียเงิน 2,500 บาทเพื่อไปเป็นผู้เลือกอย่างเงี้ยผมก็ฟังแล้วมันก็สุ่มเสี่ยงนะฮะอย่างนี้ผมก็ต้องเตือนว่ากกต.ว่าแบบนี้มันถูกหรือเปล่าถูกด้วยกติกาถูกด้วยกฎหมายไหมแล้วท่านเนี่ยจะมีการคัดกรองอย่างไรไม่ให้คนที่ไม่อยากเป็นเนี่ยเข้าไปสู่การสมัครเพราะว่าในรัฐธรรมนูญเขียนไว้ชัด ให้เลือกกันเองระหว่างคนที่อยากจะเป็นสมาชิกวุฒิสภาเพราะจะมีประสบการณ์เหมือนกันในกลุ่มเดียวกัน นะมากพอที่จะเป็นตัวแทนกลุ่มอาชีพได้ไปเลือกกันแต่ที่ปรากฏเห็นไหมครับว่ามันก็มีปัญหาคนแกะหอยแกะปูนะฮะคนขับรถแห่ หรือ เด็กปั๊มน้ำมันเนี่ยเขาเข้าไปสู่กระบวนการได้ซึ่งความเห็นผมเบื้องต้นนะความรู้แบบ เขียน ใบสมัครไม่ได้อย่างนี้เนี่ย ท่านไม่ควรจะเข้า อาชีพใดได้เลย นะในระดับที่ต้องมีความรู้ความสามารถมากพอที่จะเป็นผู้แทนของปวงชนชาวไทย นะผ่านกลุ่มอาชีพของตน นะไปเป็นสมาชิกวุฒิสภาเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย มันบ่งบอกอะไรบางอย่างว่ามันมีความบกพร่องของอะไรสักอย่างหนึ่งละ นะไม่กติกาบกพร่องก็การปฏิบัติบกพร่องหรือไม่ผมก็ตั้งคำถามเนี่ยครับแล้วก็พยายามเตือนมาตลอดนั่นเองไม่ได้
ครับ
มีความมุ่งหมายที่จะไปล้มถ้าท่านทำได้ถูกแล้วเนี่ยก็ดีครับผมก็จะ หมดวาระนะฮะมีผู้ มาทำหน้าที่แทนเนี่ยก็ยินดีแล้วก็จะชื่นชมแล้วก็จะคอยสนับสนุนนะครับให้บ้านเมืองได้เป็นประชาธิปไตยแล้วก็กลไกต่างๆเนี่ยเดินไปได้ครับ